มาเลยครับพี่ๆ น้องๆ แอปเปิลสดๆ เลย หวานมาก เด็ดตอนเช้าเลยครับ พี่สาว แอปเปิลสดจริงๆ เหรอคะ ใช่ค่ะพี่ มาดูเองเลย ถ้าซื้อกลับบ้านไปจะรู้สึกถึงความแตกต่างเอง คนเยอะขึ้นเรื่อยๆ ยิ้มแย้มกัน อากาศร้อนก็เริ่มรู้สึกแล้ว ผมมีลูกชายคนเดียวชื่อโรฮัน ทุ่มเททำงานทั้งหมดนี้เพื่อเขานี่แหละ แม่ครับ ลูกชายโรฮันของแม่ทำอะไรอยู่ ลูกชายโรฮันของผมเป็นความภาคภูมิใจของผมเลย เวลาใครพูดถึงชื่อเขาเนี่ย แม่ครับ ลูกชายโรฮันของแม่ทำอะไรอยู่ ลูกชายโรฮันของผมประจำการอยู่ที่ชายแดน กำลังปกป้องประเทศอยู่ ไม่ได้บอกเขาว่ามาเลยครับ แอปเปิลสดๆ หวานมาก ซื้อไปเลย ราคาถูก แอปเปิลสดๆ เลย พี่มาดูหน่อย ถ้าชอบก็ซื้อไปนะครับ แม่ครับ จะลดราคาหน่อยได้ไหม พี่ ราคาถูกมากแล้ว ค่าลดกว่านี้ยากนะ บางคนแค่ถามแล้วก็เดินไป ขอบคุณอัลลอฮ์ ทุกอย่างยังไปได้ดี มาเลยครับ มาดูแอปเปิลสดๆ ครับ พี่อยากได้แอปเปิลไหม เฮ้ย ที่นี่เกิดอะไรขึ้น ครับท่าน กำลังขายแอปเปิลอยู่ค่ะ โอเค เดี๋ยวดูหน่อย ขออัลลอฮ์คุ้มครอง นี่รถเข็นของป้าสินะ ครับท่าน แล้วทหารคนนี้อยู่กับป้าตลอดเลยเหรอ ขออัลลอฮ์คุ้มครอง ว้าว แอปเปิลละหวานมากเลย ครับท่าน สดๆ วันนี้เลย ถ้าท่านอยากได้เดี๋ยวจะใส่ถุงให้สดๆ ซื้อกลับบ้านไปเลยครับ ใช่ จัด 1 กิโล แต่เลือกดีๆ นะ อย่าให้มีเน่าเลย ครับท่าน เดี๋ยวชั่งให้ นี่ครับท่าน ครบ 1 กิโลพอดีท่านครับ นี่ถุงแอปเปิลเต็มๆ ผมเลือกแต่ดีๆ ใส่ให้ท่าน ซื้อแอปเปิลไปแล้ว ครบ 1 กิโล เป็นเงินที่หามาด้วยความยากลำบากของผม จ่ายเงินหน่อยสิ เฮ้ย เดี๋ยวกำลังจะไปนี่แหละ ทำไมรีบจัง ท่านไม่ได้รีบค่ะ แค่เรียกสิทธิ์ของตัวเอง พูดอะไรนะ ท่านกำลังเรียกเงินค่าแอปเปิลค่ะ เป็นเงินที่หามาด้วยความยากลำบาก แกจะเรียกเงินจากฉันเนี่ยเหรอ กล้าขนาดไหน รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร พื้นที่นี้เดินตามคำสั่งใคร เข้าใจไหม ท่าน ฉันไม่เกี่ยวอะไรกับท่าน ฉันแค่เรียกสิทธิ์ของตัวเอง ปากดีมากเลยนะแก อย่าพยายามพูดมาก เดี๋ยวไม่ถึงนาทีฉันจับใส่คุก เข้าใจไหม ท่าน ฉันไม่ได้เรียกเงินฟรีๆ แอปเปิลของฉัน ความยากลำบากของฉัน ท่านต้องจ่ายเงินแน่นอน พอแล้ว เกินไปแล้ว แกพูดมากเกินชื่อเสียงเครื่องแบบฉัน แกไม่กลัวเลยเหรอ เดี๋ยวฉันบอกให้รู้ว่าฉันเป็นใคร ดนตรี ถ้าครั้งหน้าพยายามปากดีอีกนะ ไม่ถึงนาทีฉันจับใส่คุกเลย ทำอะไรลงไปเนี่ย แอปเปิลของฉันทั้งหมด รายได้ทั้งวันของฉัน คนจนมีแค่นี้เป็นที่พึ่ง เห็นแบบนี้แต่ไม่มีใครพูดอะไร ความยากลำบากของคนจนถูกทิ้งเกลื่อนถนนแบบนี้ เราทุกคนยืนนิ่งเงียบ ทุกคนเห็น แต่ไม่มีใครกล้าออกมา ทั้งกลัวทั้งอาย ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอเสมอไป บางครั้งในใจมีไฟลุกโชน แต่คนเราก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป เสียงเอะอะจบลง คนกลับไปทำงานของตัว และสิ่งที่เกิดขึ้นก็อยู่แค่ในใจ ไม่มีใครพูดออกมา บางครั้งคนเราไม่แตกสลาย แค่เงียบ และเริ่มเก็บความยากลำบากของตัวเองใหม่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรื่องนี้ผิดทั้งหมด ไม่มีใครพูด แต่ถ้ามันถูกบันทึกไว้ บางทีความจริงอาจออกมา ความเงียบก็กลายเป็นอาชญากรรมได้เหมือนกัน การที่สารวัตรกินแอปเปิลก็ถูกบันทึก การที่อนิตาเรียกเงินตบหน้าและคว่ำรถเข็นก็ถูกบันทึกทั้งหมด ผมทำงานที่ร้านใกล้ๆ นี่แหละ และรู้จักอนิตาเทวีมานานแล้ว เธอหาเลี้ยงชีพด้วยความยากลำบากเสมอ ผมชื่อสเรศ ผมทำงานร้านใกล้ๆ และรู้จักอนิตาเทวีมานาน ผมเคยซื้อแอปเปิลจากเธอหลายครั้ง และผมรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา ลูกชายเธอชื่อโรฮัน เป็นนายทหารในกองทัพ การส่งวิดีโอนี้ให้เขาน่าจะดีกว่า ผมตัดสินใจแล้ว วิดีโอนี้ต้องถึงโรฮันแน่นอน ลมเช้าเย็นสบาย พระอาทิตย์ค่อยๆ ขึ้นจากหลังชายแดน ผมยืนอยู่ที่ตำแหน่งของตัวเอง มือถือปืนไรเฟิล ตอนนั้นโทรศัพท์ผมดัง ผมหยิบขึ้นมาดู บนหน้าจอมีวิดีโอมา หัวใจหยุดชะงักชั่วขณะ ตอนแรกไม่ได้สนใจ แต่พอผมกดเล่น มือผมเริ่มสั่น สิ่งเหล่านี้ผมเห็นกับตาตัวเอง และทุกฉากทำให้ไฟในใจลุกโชนชั่วขณะ ผมเงียบสนิทเหมือนเวลาหยุดนิ่ง แล้วจู่ๆ ดวงตาเต็มไปด้วยไฟ ผมกำโทรศัพท์แน่น กำปั้นแน่น รอบตัวเงียบ มีแต่เสียงหายใจแรงดังในอก ท่านครับ ผมขอพักร้อน มีเรื่องจำเป็นที่บ้าน โรฮัน ทำไมขอพักกะทันหัน ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม ครับท่าน ไม่เรียบร้อย แต่ผมต้องไป โรฮัน ทำไมรีบไปขนาดนั้น ท่าน มีเรื่องจำเป็นที่บ้าน วันถัดไปผมเดินทางกลับบ้าน ตลอดทางในใจทั้งโกรธทั้งกระวนกระวาย เฮ้ย โรฮัน กลับมาแล้วลูก แม่นั่งคนเดียวทำไม ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม ไม่มีอะไรลูก แค่เหนื่อยนิดหน่อย ผมเงียบไปพักหนึ่งแล้วถามสิ่งที่ค้างใจ แม่ เมื่อวานที่ตลาดเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรลูก ทุกอย่างปกติ เสียงผมหนักเอง ผมเป็นทหารนะแม่ มีกำลังใจฟังความจริง สิ่งที่เกิดขึ้นบอกผมหน่อยแม่ ผมถามอยู่ เมื่อวานที่ตลาดสุดท้ายเกิดอะไรขึ้น อย่าปิดบังผมลูก แม่อยากเปลี่ยนเรื่องก่อน โรฮันลูก เมื่อวานตอนแม่ขายแอปเปิลที่ตลาด มีสารวัตรคนหนึ่งมาแล้ว เขาจะเอาแอปเปิลไปฟรีๆ ไม่จ่ายเงิน พอแม่เรียกเงิน เขาบอกว่าแกไม่รู้จักฉันเหรอ เดี๋ยวไม่ถึงนาทีจับใส่คุก เข้าใจไหม แล้วขู่ไม่ให้พูดมาก แม่พูดกับลูกด้วยเสียงเข้มนะลูก พวกเขาเป็นคนใหญ่คนโต อย่าไปมีเรื่องกับเขา แม่ไม่อยากให้ลูกตกอยู่ในปัญหา ลูก พวกเขาเป็นคนใหญ่ แม่แค่อยากให้ลูกอย่าไปยุ่งกับเขา แม่เป็นแม่ใจห่วง แม่ ผมไม่ใช่แค่ทหาร ผมเป็นลูกชายแม่ด้วย คนที่ทำแบบนี้กับแม่ผมไม่ยอมแน่ นี่คือสัญญา ใส่เสื้อผ้าธรรมดาและในใจมีภาระแปลกๆ รถออโต้กำลังแล่นไป และผมตรงไปที่สถานีตำรวจ ท่าน เส้นทางนี้คนน้อยไปเนอะ แต่ตามที่ท่านบอก ผมขับทางนี้แหละ ข้างหน้าขับระวังหน่อย เส้นทางนี้มีอะไรเหรอ ทำไมท่านระวังขนาดนั้น ท่าน บนเส้นทางนั้นข้างหน้ามีด่านตรวจ จึงคนน้อยผ่าน สารวัตรคุปตาสิงห์อยู่ที่นั่นพร้อมลูกน้องบางคน คนจึงหลีกเลี่ยงเส้นนี้ พวกเขาตัดใบสั่งปลอมโดยไม่มีเหตุแล้วรีดไถเงิน ถ้าคนปฏิเสธก็ขู่ บางครั้งก็ทำร้ายร่างกาย คนจึงเงียบเพราะกลัวท่าน ที่นั่นมีตำรวจสองสามคนยืนอยู่ รถคันหนึ่งถูกหยุดและกำลังทำใบสั่งปลอมท่าน ตรงกลางคือสารวัตรคนนั้น คุปตาสิงห์ ถือไม้เท้า ชัดเจนว่าน่าเย่อหยิ่ง เฮ้ย ไปไหน หยุด หยุด เฮ้ย คนขับไปไหน ลงมาซะ ท่าน กำลังไปสถานีตำรวจครับ สถานี อ๋อ ไปสถานีเหรอ งั้นที่นี่แหละ ตัดใบสั่งจ่ายเงินมา ท่าน ผมทำอะไรผิด ความผิดผมคืออะไร ผิดที่ปากดีมากไง จ่าย 1,000 รูปีใบสั่งท่าน วันนี้หาเงินได้ไม่มาก และเอกสารผมครบท่าน ท่าน ผมเปิดกระเป๋าเร็วๆ นี่ ดูเอกสารทั้งหมดอยู่ที่นี่ ใบขับขี่ก็มี เอกสารรถครบ ฉันไม่ แกฉลาดมากเลย ฉันดูผ่านตาแล้ว ฉันบอกให้จ่ายเงินเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นยึดรถ เข้าใจไหม ไอ้นั่นแกเป็นใคร ทำตัวเป็นคนใหญ่โต จงอย่าปากดี นี่ด่าน เดี๋ยวไม่ถึงนาทีจับใส่ เข้าใจไหม เป็นใคร ดูเหมือนคนใหญ่โต จงอย่าปากดี มิฉะนั้นไม่ถึงนาทีจับใส่ เข้าใจไหม ท่าน ท่านไม่สามารถตัดใบสั่งปลอมรีดเงินคนโดยไม่มีเหตุได้ นี่ขัดกฎหมาย ไอ้พวกแกแบบนี้ฉันเห็นมาเยอะ แกจะมาสอนกฎหมายฉันเหรอ อำนาจท่านมีแค่เครื่องแบบ ท่านไม่ถึงความจริง วันนี้ผมเงียบ แต่เรื่องนี้ไม่จบที่นี่ ทำอะไรก็ทำไป มีคนมาขู่เยอะ แต่ฉันปล่อยให้หมดแรงหมด ความเงียบนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอ พายุแท้จริงมาถึงเมื่อคนหยุดพูด ตอนนี้เรื่องมาถึงจุดนี้แล้ว ต้องสอนบทเรียนสารวัตรคนนี้ด้วยกฎหมาย และที่นี่คือสถานี ที่นี่ทั้งความสบายทั้งกฎหมายเป็นของเรา คนที่มาจะถึงคิวตัวเอง ท่าน ผมอยากแจ้งความ ที่นี่ไม่แจ้งความหรอก ไปซะ ท่าน แจ้งความต้องที่สถานีตำรวจสิครับ จะแจ้งก็ได้ แต่ต้องจ่าย 1,000 รูปีก่อน ท่าน แจ้งความฟรีนะ แล้ว 1,000 นี่เรื่องอะไร ต้องจ่ายแหละ นี่กฎสถานีเรา นี่ 1,000 โอเค แล้วบอกมาสิอยากแจ้งความใคร เมื่อวานที่ตลาดสารวัตรคุปตาสิงห์ของท่านตบหน้าแม่ผมต่อหน้าตลาด ผมมาจ้างแจ้งความเรื่องนั้น อ๋อ ผู้หญิงขายแอปเปิลนั่น แกเป็นลูกมันเหรอ อ๋อ มีลูกชายโตแล้ว อยากแจ้งความเหรอ รีบเขียนสิ ฉันไม่สามารถแจ้งความสารวัตรคุปตาสิงห์ในสถานีตัวเองได้ เข้าใจไหม ท่าน ถ้าที่นี่ไม่แจ้งผมจะไปถึงข้างบน แกกล้าพูดแบบนี้ได้ไง ไปทำอะไรก็ทำไป ข้างบนไปข้างล่างฉันไม่สน ความเงียบนี้ก็พูดได้นะท่าน และมันจะนำความจริงไปถึงข้างบน ผมเลือกความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ ก้าวต่อไปต้องคิดดีๆ ท้องฟ้าใส แต่ไฟในตัวผมยังไม่ดับเสียงคนเยอะ แต่หูผมปิดก้าวเท้าหนัก และความโกรธยังมีชีวิตผมตัดสินใจแล้ว สารวัตรคุปตาสิงห์และผู้กำกับสถานีจะได้บทเรียนตามกฎหมายที่จำทั้งชีวิต ชื่อเยอะแต่ตอนนี้โทรไปหาคนที่ยืนข้างความจริง ฮัลโหล ใครโทรมา อามัดผมโรฮันโทรครับ เฮ้ยโรฮันกี่วันแล้ว ถึงโทร อยู่ไหน อามัดไม่มีเวลาคุยเยอะวันนี้ เย็นต้องถึงตลาดมีเรื่องสำคัญมากเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม ไม่เรียบร้อยแต่ต้องทำให้เรียบร้อยแกถึงเย็นนี้ ก็พอที่เหลือบอกที่ตลาด โอเคพี่ผมมาถึงเย็นแน่ โรฮันวางสายบนใบหน้ามีรอยยิ้มเบาๆ เขากดเบอร์ต่อไปกุนเทพ เฮ้ยเกิดอะไร กระทันหันเลย ไม่มีเวลาล้อเล่นเรื่องจริงจังมาก ใช่พูดมาโรฮันทุกอย่างดีไหม กุนเทวันนี้เย็นต้องถึงตลาดเรื่องสำคัญมากพอถึงค่อยบอกหมดระวังหน่อยวันนี้สำคัญมากโอเค พี่ทำตามที่บอกเย็นนี้ ถึงตอนนี้โรฮันกดเบอร์ที่3เพื่อนสนิทที่สุดที่เคยประจำการชายแดนด้วยกันชื่อกัปตันอายันชาวทรี อายันคือคนที่ยืนข้างเพื่อนเสมอโอโรฮันพี่เป็นไงบ้าง อายัน มีเรื่องคุยสำคัญมาก เกิดอะไร ทุกอย่างดีไหม ไม่ดีสารวัตรคุปตาสิงห์ทำไม่ดีกับแม่ผมต้องสอนบทเรียนเขาและผู้กำกับแต่แบบถูกกฎหมายเย็นนี้ ถึงตลาดที่นั่นบอกหมดโรฮัน แกอย่าห่วงผมออกเลยวันนี้ แกระวังตัวหน่อย ผมไม่กลัวแต่ครั้งนี้เรื่องเกียรติ เข้าใจแล้วผมเย็นนี้ถึงเวลามาถึงแล้วสารวัตรและผู้กำกับที่ทำไปจะได้ตอบแทนแต่ตามกฎหมายโรฮันถ้าวันนี้เรานิ่งพรุ่งนี้อาจทำกับคนอื่น ผู้ถูกอามัดพอแล้ว แต่เราต้องทำทุกอย่างถูกกฎหมายเราต้องคุยกับท่านผู้หญิงดีเอ็มเธอจะชี้ทางถูกเราสี่คนตัดสินใจแล้ว ตอนนี้ตรงไปสถานีตำรวจ เราเข้ามาแล้วข้าหน้าผู้กำกับสถานีอรชุนสิงห์นั่งเท้าเหยียบโต๊ะข้างๆสารวัตรคุปตาสิงห์อยู่ด้วยทั้งคู่หน้าตาเย่อหยิ่งแบบเดิม โอ้นี่ไงอีกแล้วเหรอเรื่องอะไร มาอีกแล้วมาทำอะไร ครั้งนี้เอาเรื่องอะไรมาอีก แล้วพวกนี้ใครกับแก ท่านวันนี้ไม่ได้มาแจ้งความแต่มาทำให้ความจริงปรากฏความจริง ความจริงแกไม่เดินในสถานีเราไปซะทุกคนอย่ามาเสียเวลาเรามีงานเยอะไปไหนก็ไปนี่ไม่ใช่คณะละครสัตว์ที่มาทำแสดง บรรยากาศสถานีตึงเครียดกระทันหันตำรวจเริ่มกระซิบกันผมหยิบโทรศัพท์จากกระเป๋าไม่พูดอะไรเปิดลำโพงแล้วกดเบอร์ เสียงโทรศัพท์ดังทั้งสถานีเงียบนองสเตแม่ห้ามผมทหารโรฮันเวอร์มาโทรครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีกลางเขตของท่านผมต้องการท่านที่นี่ท่านมาด้วยได้ไหม เรื่องอะไรโรฮัน ทุกอย่างดีไหม ไม่ดีครับแมดำ ที่นี่กำลังล้อเล่นกับกฎหมาย แมดำ โอเค ฉันมา 10 นาที พอวางสายทั้งสถานีเงียบกริบ ดีเอ็มคนไหนจะมาถึงเร็วขนาดนั้น แค่ขู่แต่ไม่กี่นาที ข้างนอกเสียงแตรรถดังขึ้น ทั้งสถานีเคลื่อนไหวกะทันหัน ตำรวจวิ่งออกไปข้างนอก ข้างนอกสถานีรถ SUV สีดำจอดลง ป้ายทะเบียนรถราชการเขต ประตูรถเปิด เจ้าหน้าที่เขตลงมา ก้าวเร็ว ดวงตาเข้มงวด ใบหน้ามีอำนาจที่พูดถึงทั่วเขต พอลงมาทั้งสถานีตัวตรงทันที เจ้าหน้าที่เดินตรงเข้าในสถานี สายตาจับที่โรฮัน โรฮันก้าวไปข้างหน้า มือถือโทรศัพท์แล้วพูดต่อหน้าทุกคน แมดำ นี่ผู้กำกับสถานี และนี่สารวัตร คนเหล่านี้ตบหน้าแม่ผมต่อหน้าตลาด ที่ตลาด ตัดใบสั่งปลอม และเรียกรับสินบนเพื่อแจ้งความ จริงไหม แมดำ เรา ดีเอ็มตัดบทช้าๆ ก่อนอื่นบอกมาทำไมเรียกเงินเพื่อแจ้งความ มันเป็นความผิดพลาด ผิดพลาด นี่สถานีตำรวจหรือแหล่งรีดไถ ขู่ประชาชนเอาเงิน คนไม่จ่ายก็ตบหน้า แมดำ ทั้งหมดโกหก ดีเอ็มยกมือ ถ้าพูดอีกคำเครื่องแบบถอดที่นี่เลย ทั้งห้องเงียบ ตำรวจยืนชิดกำแพงไม่ขยับ ดีเอ็มหยิบปากกาจากกระเป๋าดึงแฟ้มบนโต๊ะแล้วพูด สารวัตรคุปตาสิงห์และผู้กำกับสถานีอรชุนสิงห์ พวกนายทั้งสองถูกสั่งพักงานเดี๋ยวนี้ทันที เพื่อนๆ วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ใช่เหตุการณ์จริง เพื่อนๆ วัตถุประสงค์ของเรื่องนี้ไม่ใช่ทำร้ายความรู้สึกใคร วิดีโอนี้สร้างด้วย AI นะครับ และใช่ครับ เพื่อนๆ ผมหวังเต็มที่ว่าวิดีโอนี้ทุกคนต้องชอบแน่ๆ ดังนั้นไลค์วิดีโอนี้และเหมาะสม เพื่อดูวิดีโอแบบนี้เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่องเรานะครับ และแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆ ด้วยล่ะ เพื่อนๆ เจอกันวิดีโอหน้าด้วยเรื่องใหม่ครับ